อุ้ยลมตกกองจ้า จ้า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  ป่างามงามพี่น้องอู้บรรยากาศท้องไร่ท้องนา โอ้ยน้ำท่วมน้ำท่วมถนนหนทางหมดเลย ป้าดป่ายังมาหลายเลยบอลค่ะคนเนี้ย ป่าหลายค่ะหลายเนี่ยโอ้ยมันสิท่วมถนนแล้วตัวนี้ พี่น้อง เข้ามาเบิ่งน้ำแล้วอู้ยปลาหลายค่ะ ปลาแล่นหลายค่ะเบิ่งอู้ยพี่น้องค่ะเบิ่งปลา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  น้ำใสๆปลาไหลอู้ยปลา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  ตรงนี้เพียงล่ะ <laughs> อู้ยปลาแล่นปลาแล่นปลาแล่นพี่น้องคะปลาแล่น อ่ะลุยน้ำ น้ำแรงมากนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนแห่งพูดน้อยๆอยู่ <laughs> ค่ะพี่น้องจ้าประดาพามาชมบรรยากาศทงไฮทงหน้าเนาะค่ะเนาะ ฝนเหมือนมาแล้วค่ะพี่น้อง ออกงามเนาะค่ะเนาะ ปีนี้งามกว่าทุกปีค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ยฝนมาแล้วค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พามาชมบรรยากาศทงไฮทงหน้าเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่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 งน้องฝนน้องฝนน้องฝนค่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เราออกมาหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ น้ำอยู่เทิงป่าหลายหลายฝนฝนฝน ตกได้ตกดี ตกคักตกแน่ครับพี่น้อง พามาชมบรรยากาศทงไห้ทงหน้าเนาะค่ะเนาะ
ว่าสิย่างเก็บผักบุ้งหากินก็บ่เคย้เกิดอยู่สิก็เลยย่างขึ้นมา
โอ ย ไปใส่บ้านใส่บ่ได้เลยค่ะพี่น้องนะฝนนี่เนาะค่ะเนาะ
น้ำมันหล่นคันแท้ไปหาป้าหญ้า ลวกเลยล่ะ
น้ำก็ใกล้สิลวดถนนลาดยางแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะเนาะ ทางสุรินทร์เนี่ยเหมือดพอทางสุรินทร์เนาะค่ะพี่น้อง ดอกขี้เหล็กพี่น้องเอามาเอาพริกแกงแหน่งามค่ะ แกงกะทิเนาะค่ะเนาะ สวยๆ ดอกขี้เหล็กค่ะพี่น้อง แกงกะทิแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ ต้มซุปก็ได้ต้มแกงก็ได้ค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย พูดอ่ะ งามค่ะ ขอหัวอะไรปลาไป ออกไปอยู่นอก บ่ปิดท่อกันน้ำไว้เด้ปลามันออกไป
ฟ้าดอกให้หน้าเนาะ
<laughs> ค่ะพี่น้องป้าดาพามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะเนาะเบิ่งบรรยากาศทงไฮ่ทงนา ขอบคุณค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะลงเราทางนั้นทางบ้าน พี่น้องป้าดาพามาเก็บผักบุ้งเนาะค่ะ ผักบุ้งงามงามค่ะพี่น้องค่ะ คุณน่ะค่ะยอดผักบุ้งอวบๆ <laughs> มาเลยจ้าป้าดาพามาเก็บผักบุ้งเนาะค่ะเนาะ ออกมาให้มาหน้าก็ได้ผักบุ้งไปกิน นี่ค่ะพี่น้อง ผักบุ้งอัวน้ำเนาะค่ะเบิ้งตั้งหย่อนงามๆ ไปผัดเนาะค่ะเนาะ ผักบุ้งอยู่ในป่าเขาค่ะพี่น้อง เขามันตายเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ผักบุ้งขึ้นค่ะ งามค่ะพี่น้องเบิ้ง หยอดโอดลัว สะออนหยอดผักบุ้งค่ะพี่น้องเบิ้งแต่หยอดนี้ไง โอ้โอ้ยลมลม <laughs> แกงส้มแล้วค่ะพี่น้องน้ำ เลิกแล้วค่ะเนาะ คุณนะคะพี่น้องจ้า โอ้ย ผัดแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ เป็นหยอดงามๆอวบๆหัวน้ำพร้อมนะคะพี่น้อง บักหอยกระไรบ่นี่ หอยเชอรี่หลายๆค่ะพี่น้อง บ่เอา วันนี้มาเก็บผักบ่ได้มาเก็บหอย เอ้ยงามค่ะค่ะพี่น้องมาเด้อเก็บผัก น้ำปลาดา งามค่ะค่ะอวบรัวเลย อวบอวบ ลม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  นะคะพี่น้องจ้างามค่ะ ถ้าเราไม่เก็บผักบุ้งไม่กินแล้วค่ะเนาะ โอ้ย ยังสิอวบงามป่านนี้ โอ้ยตายตายตาย ยังสิลมเส้นน้ำ งามงามมาค่ะ จำเงาขาค่ะพี่น้องงามค่ะ ผัดน้ำมันหอยเนาะค่ะพี่น้องเนาะแซ่บๆนี่ค่ะนี่ถ้าผักบุ้ง โอ้เสียงเด็ดดังเปาะเปาะ <laughs> อวบหลาย เก็บไปให้พ่อใหญ่น้ำเนี่ย
โอ้ยกินท่าได้เบิดอยู่
เอาหมด โอ้ยงามค่ะค่ะพี่น้อง งานอุบบวมเนาะค่ะเนาะ น่ะ
ไม่เห็นหงหรอกมาเนาะยังหอย
ค่ะพี่น้อง งามค่ะเนาะค่ะ นี่เลยค่ะพ่อบุ๋ง กับข้าวแรงเนาะค่ะพี่น้องเราไปผัดกินเนาะค่ะเนาะ สวย เบิ่งป่าแลน ค่ะ น้ำใกล้จะขึ้นถนนลาดยางแล้วค่ะพี่น้อง งมหอยจูบ นี่ค่ะพี่น้อง หอยจูบแล้วค่ะ อหย่าง พี่น้องคะมางมหอยน้ำปลาดา
ลองหอยสิลองนี้สิแม่นี่ไหม ลองจังสิแม่
ลอง
นี่ มันเปียก มาอีก
นี่ต้องก่อนหิน
มันสิใหญ่ๆมันสิ บ่เอา
หลายหลาย